สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
ร้อยตำรวจโททิฐินันท์ ศรีเชียงหวาง ร้อยเวรสภ.เมืองอุดรธานี ได้รับแจ้งเกิดเหตุงัดบ้านเลขที่ 37/1 ถนนประชารักษ์ ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองอุดรธานี จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ในที่เกิดเหตุพบผู้เสียหายคือ นางอิศรา ศรีกูล อายุ 38 ปี โดยคนร้ายใช้เหล็กกัด งัดเหล็กดัดหน้าต่างหลังบ้านเป็นช่องทางเข้ามา แล้วใช้เหล็กสกัดเจาะประตูจนพังเสียหาย ก่อนที่จะเข้ามาภายในบ้าน คนร้ายได้ทุบกระปุกออมสินรูปวัว และแกะกระปุกออมสินรูปช้าง2ตัว ข้างในมีเงินประมาณ 400 บาท นอกจากนี้คนร้ายก็ยังขโมยนม2แพ็คของลูกสาวเจ้าของบ้านไปด้วย ที่วางอยู่ตู้ชั้นวางของดังกล่าว นางอิศรา ศรีกูล ให้การว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ได้มีคนร้ายเข้ามางัดบ้าน ในตอนนั้นได้เงินไป 10,000 บาท พอครั้งนี้ในตอนเช้า ทุกคนออกไปทำงานกันหมด กลับมาถึงบ้านช่วงหัวค่ำ ปรากฏว่ามีคนร้ายเข้ามาบ้าน แต่ได้เงินไปไม่มาก แม้กระทั่งนมของลูกสาว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เก็บลายนิ้วมือของคนร้าย เพื่อเป็นเบาะแสในการสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก CTH ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว